ดอกบัวสวยไหมคะ งามบ่พี่น้อง ดอกบัว อ่างน้อยๆหนึ่ง มักปลูกต้นไม้ต้นไหล แปลงผักก็มีจ้า ผักกาดขาวกับผักชี อันนี้ผักชีลาวนี่ กำลังเกิดค่ะ หมากฝรั่ง ปลูกได้ปีกว่าแล้วล่ะจ้า เบิ่งมันออกดอก ห่อเอาไว้แล้วนี่ ออกดอกปีแรกค่ะ แต่ว่าบ่ให้มันออกหลายดอก ย้านมันต้นบ่ใหญ่ สวนแม่อุค่ะ เบิ่งกล้วย ดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวหวาน เบิ่งค่ะ เบิ่ง <coughs> คนอยู่บ้านนอกบ้านนากะ ดีจั่งซี้ล่ะเนาะ ได้อยู่นำรั้วนำสวน เฮ็ดไป ปลูกอยู่ปลูกกิน บ่ได้ซื้อดอกค่ะ ปลูกเอาไว้กิน เบิ่งแหน่พู้น งามบ่ ทำปลาแห้งด้วยนะคะ เฮ็ดไปเพราะบ่มีแนวว่าง คันว่างแล้วก็สิประสาทกิน เบิ่งค่ะ สวน ก๊อกน้ำ ก็เอาน้ำปูน้ำปลาจากครัวแล้วล่ะจ้า เอามาหด เบิ่งสวนดูพู้นน่ะ กว้างบ่คะพี่น้อง ก็บ่เว้าดอกเนาะวิธีปลูกก็สิรู้จักหลายแล้วล่ะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใด เบิ่งกล้วยใหญ่ ได้เทิงตองได้เทิงต้น ขายได้เบิดค่ะ รายได้ก็มีหลายทางอยู่จ้า ขายใบกล้วยแหน่ ขายปลาแห้งแหน่ อยู่บ้านนอกบ้านนอกค่ะ แต่ว่าก็บ่ <coughs> นั่นปานใด โอเคอยู่ อยู่บ้านนอกก็ดีกว่าอยู่ในเมืองอยู่นั่นแหม ก็บ่แม่นดีกว่าล่ะหวา แล้วแต่คนมักดอกเนาะหม้องหั้น บักหุ่ง บักหุ่งพันธุ์เตี้ย เตี้ยเตี้ยออกดอกแล้วพู้นน่ะ ดอกหลายหลาย เป็นหมากให้ได้กินอยู่ เบิ่งน้ำค่ะน้ำ น้ำแก่งน้ำเขื่อน เขื่อนลำปาวค่ะ เห็นบ่นี่พี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งภูข้าว ภูข้าว อยู่อำเภอสหัสขันธ์เนี่ยจ้า ภูข้าว น้ำ น้ำเขื่อนอ้อมบ้านอยู่ค่ะ เรือหาปลา ลอดหัวมานี่ก่อน ต้นไผ่ก็มีนะจ้า ต้นไผ่ก็มี เบิ่งดูพุ่น แม่นหยังพี่น้อง เห็นบ่ บักบวบ หน่วยเบ้อเร่อเบ้อร่า อืม เด็ดไปต้มก่อน บวบหวาน หวานหวานเด้อค่ะ ต้มกินผัดกินแซ่บค่ะ <coughs> เบิ่งน้ำ เห็นบ่ศาลา อันนี้ต้นยางนา เดี๋ยวมันใหญ่จักหน่อยเพิ่นก็สิเอา หัวเชื้อเห็ดมาลง พอได้อยู่ได้กิน กำลังสิใหญ่ ควายก็มีเด้อค่ะ ควายดอนค่ะ ควายดอน ควายดอน ภาษาลาวเอิ้นควายเด้อค่ะเด้อ ภาษากลางก็เรียกควาย ควายกับควายก็ตัวเดียวกันเนี่ยจ้า เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ อ่า ส่ำนี้แหละนะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ